ห้อยพระถูกโฉลก เสริมดวง โชคมหาศาล การห้อยพระเครื่องของคนไทยเรานั้น ไม่มีสูตรสำเร็จ ขึ้นอยู่กับความเชื่อ ความศรัทธา และค่านิยมของแต่ละบุคคล สำหรับหลายท่านที่ต้องการมีพระเครื่องที่ห้อยแล้วสบายใจ อบอุ่นใจ ไม่เกี่ยวกับราคา มีติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคล หรือตามชอบใจก็แล้วแต่ ขอให้มีไว้แล้วเป็นสุข เป็นเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคล ที่ตนติดตัวแล้วเกิดความมั่นใจ การห้อยพระตามโฉลกวันเกิดของตนเอง การห้อยพระถูกโฉลกจะเสริมดวง และเค้นสุดยอดพุทธคุณมหาศาล พลังพุทธคุณและอำนาจของการเกื้อหนุนชีวิตให้รุ่งเรืองก้าวหน้า ห้อยพระตรงวันเกิด พระเครื่องถือเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์อันดับที่หนึ่งที่คนไทยนิยมบูชา เพราะเป็นการบูชาเอาพลังพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ ซึ่งเป็นพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ที่สูงสุด เพราะเปี่ยมด้วยคุณธรรมและความดี ยิ่งวัตถุมงคลหรือเครื่องรางแบบอื่นๆ ที่มีคุณสมบัติแห่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์รองลงไป ซึ่งมีเคล็ดลับสำคัญ เป็นการแนะนำการแขวนพระตามวันเกิดดังนี้ ผู้ที่เกิดวันพุธ นอกจากจะพึ่งพาญาติพี่น้องไม่ได้แล้ว มักจะต้องเกื้อหนุนญาติพี่น้องด้วย ชีวิตไม่ได้อยู่ปรนนิบัติพ่อแม่ มักจะได้ดีในต่างถิ่น มักคบหาเพื่อนอายุมาก หรือฐานะหน้าที่สูงกว่า เป็นคนฝักใฝ่เรื่องของศาสนา ถ้าบวชจะเด่นดังในวงการศาสนา ทำงานอื่นๆจะรุ่งเรืองได้กว่า ทางการค้าขาย อุปนิสัยทั่วไปเป็นคนมีเสน่ห์ มีจิตใจ และน้ำใจไมตรีดี พูดจาเปิดเผย ตรงไปตรงมา รักและซื่อสัตย์ต่อเพื่อนฝูง ใจกว้าง ชอบเลี้ยงเพื่อนฝูงให้มีความสุข ชอบเรื่องบันเทิงใจไม่เคร่งเครียดกับชีวิต เป็นคนฝีปากกล้า ค้าขายคล่อง เดินทางเก่ง และมักจะได้ลาภเสมอ แต่มักทำคุณคนไม่ขึ้น ทำดีสิ่งใดมักไม่มีใครเห็น สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนั้น แยกได้เป็นสองนัยยะคือ วันพุธกลางคืน ส่วนมากมักจะเป็นคนดื้อรั้น ไม่ฟังใคร ไม่ยอมใครง่ายๆ แต่ถ้าบทจะเชื่อ มักจะเชื่ออะไรง่ายๆ และเชื่อคนผิดๆ คนไม่จริงใจด้วย แต่กับคนใกล้ชิดที่จริงใจกลับไม่เชื่อฟัง มีความรู้ความสามารถ มีความตั้งใจสูง เหมาะกับการประกอบอาชีพครูสอนศีลธรรม หรือวิชาช่าง วิชาเฉพาะจึงจะดี จะตั้งตัวได้เมื่ออายุมากแล้ว และมักจะทำบุญกับคนไม่ขึ้น ที่สำคัญมักจะมีสัมผัสพิเศษ และมีลางสังหรณ์ มีประสบการณ์ด้านวิญญาณและเรื่องเหนือความธรรมชาติสูงมากกว่าวันอื่น ดังนั้นจิตใจฝักใฝ่ในเรื่องของพระศาสนา การห้อยพระนั้นนอกจากพระเครื่องที่มีพลังศักดิ์สิทธิ์มาก เช่น พระมหาจักรพรรดิเปิดโลกของหลวงปู่ดู่ พระพุทธโสธร พระหลวงพ่อปานพิมพ์ไก่หางพวง พระสมเด็จของหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี พระคำข้าว พระหางหมาก ของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำ ซึ่งครบในเมตตามหานิยมทุกอย่าง ได้ทั้งเมตตา แคล้วคลาด โชคลาภ ค้าขาย คนที่เกิดวันพุธกลางคืน พระคู่กายคือ พระที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูง และเสริมด้วยพวกเครื่องรางแบบต่างๆ